สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ขออนุญาตลงขายนะครับ Toyota Corolla Altis สองพันสิบสี่ นะฮะ ตรงกับปีปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ คันนี้มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เป็นป้ายจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม รถใช้งานน้อยนะฮะคันนี้ขับทางไกลได้เลยนะครับรถคันนี้เก็บช่วงล่างมาแล้วนะครับผม แอร์เย็นนะฮะ คันนี้ออปชั่นจะเยอะนิดหนึ่งนะครับผมนะบอดี้ใหญ่นะครับ ขับขี่ทางไกลนอนตามปั๊มได้สบายนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผม คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยซ้ายขวานะครับ อยู่กับฝั่งผู้โดยสารหนึ่งลูก แล้วก็ฝั่งผู้คนขับหนึ่งลูก เป็นระบบดิสสี่ล้อนะครับ อ่า คันนี้ทางโตโยต้าจะมีออปชั่นเยอะประมาณนิดประมาณหนึ่งเลย ฝากระโปรงท้ายสามารถกดรีโมทนะฮะได้เลยนะครับผมนะนี่นะครับผมจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องชมก่อนนะครับ คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะครับผมนี่กล้องถอยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับสวยๆนะครับยางอะไรมีนะครับอะไรมีค่อนข้างจะโล่งนะฮะครับค่อนข้างจะโล่งในคู่มือไม่มีการติดตั้งแก๊สนะครับคันนี้ประทานโทษเด้อพี่น้องนะครับผมย้อนเสียงนิดนึงนะครับย้อนเสียงนิดนึงนะครับโทรศัพท์มันเก่าแล้วนะพี่น้องจะย้อนเสียงนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมกันครับตัวนี้จะมีจอถอยสำหรับใส่กล้องถอยด้วยนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับวางนี้ด้านหลังด้านหลังคาสวยนะครับคอนโซลสวยนะครับผมหากพี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมภาษีจะขาดเดือนนี้นะพี่น้องครับภาษีจะขาดเดือนนี้นะครับผมนะฮะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทส่งให้ฟรีไม่เกินสี่ร้อยกิโลนะครับผมถ้าเลยนั้นคิดแน่นอนนะฮะกติกานะครับผมกติกาเครื่องประมาณนี้นะครับผมนะครับเครื่องดีรับประกันเครื่องดีมากนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีเลยนะครับ พี่น้องสนใจจะมาทดลองขับก็ได้นะครับผม นี่นะครับแผ่น รองอันนี้ก็ยังอยู่เลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะฮะ นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ท่านใดที่มี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง จะมาแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับผม นะครับ จะสตาร์ทให้พี่น้องชมนะครับ จะสตาร์ทให้พี่น้องชมนะครับพี่น้องครับ ทีเดียวติดนะครับพี่น้องครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะ สกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมมันย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อนะครับผม สนใจก็โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม ขอบคุณครับ